สงสัยฮาร์ดดิสก์ใกล้เต็มแล้วนะครับ ขอเช็คฮาร์ดดิสก์แป๊บหนึ่ง เหลืออีกหกจิก <laughs> เต็มง่ายนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมไปดูโพยก่อน จำโค้ดไม่ได้นะครับ โปรเจกต์ที่ทำใช้วิธีนี้อยู่ โปรเจกต์ ตัวนี้ มันจะอัปโหลดเข้าตรงนี้ front-end ไม่ใช่ งานนี้แค่รับมา แป๊บหนึ่งนะครับ ดูโพยก่อน โอเค เนี่ยเมื่อกี้เองถามก็เองถามก็ทางคนมาเอาเราเรื่องอะไร แล้วก็มีงาน งาน
ถ่ายโพยไว้ก่อน Choose file ต้องถือเป็นอีก
เห็น
ถ่ายโพยไว้อีก
ได้
โอเค น่าจะเท่านี้แหละ อ่ะ กลับมาที่งานเราต่อ ผมดูโพยเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ่ายรูปไปแล้วด้วย จะได้ไม่ต้องเปิดไปเปิดมา
ก็เลยเรียกว่า
สิ่งที่เราจะทำก็คือเมื่อมีการ browse รูป แค่ browse นะครับ แค่สมมติเขาไปเลือกมาเนี่ย สามสี่รูป แล้วกด Open เราก็จะต้องอัปโหลดไปเลย อัปโหลดเก็บไว้ก่อน ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาเลือกเนี่ยมันมีรูปอะไรบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ Event เข้าไปตัวหนึ่งชื่อว่า onChange ผมก็ใส่ฟังก์ชันเข้าไปนะครับ ชื่อว่า upload image คือชื่ออะไรก็ได้ แต่ว่าพยายามตั้งให้มันสื่อความหมาย
เมื่อก็แสดงว่าปัจจัยต่างๆในการที่ที่ที่เราต้องการแล้วนะครับก็ถูกปัจจัย ก็ได้นะครับมีปัจจัยช่วยให้มีความสามารถขึ้น ผมพูดดูหลายรอบแล้วก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับที่ว่า
ทีนี้ on change อย่างเดียวมันยังไม่พอนะครับ มันต้องมี ส่งอีเวนต์ไปให้ด้วย
ไม่รู้ดี
ตัวนี้เป็นคำเฉพาะนะครับคำว่า event ไม่ใช่จะใช้อะไรก็ได้นะครับ เป็นคำเฉพาะมันเลย เป็น keyword ต้องใช้คำนี้นะครับ
พูดว่า ไม่ตอบ ไม่ได้ ตอบรู้เลย มาตอบรู้เลย นี่นี่ขนาดที่พูดดูเรื่องนี้นะครับนะที่หลวงปู่บอกถึงพิธีกรรมพูดของเรานะ เรียกว่าอันนี้คือเรียกว่า เรียกว่า เรียกว่า บอกความจริง ให้กับผู้ที่ นะครับ ที่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ขอบคุณมากเลยอันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับ ตัว สามีผู้หญิง สามีแม่สามี เปลี่ยนตัว ตัว ผู้ชายเนี่ย ผู้ชายเปลี่ยนตัวผู้หญิง ตัวตัว ตัว ผู้หญิง ตัว ตัว ตัวผู้หญิง ตัวอะไรตัวที่ตัวอะไร ไม่ใช่ว่า ตัว ตัว ที่ดูนะที่ตัวที่อะไร ไม่ใช่ใช่ ใช่ ก็ติดตาม ยอดตรงนี้เลยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่แรงทุกวันทุก ทุกวันทุก แล้วไป ตัวก็หวังที่ ก็ ก็ ที่ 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 เรื่องที่ ที่ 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 ที่เราพูดว่า เรา เราว่า มีที่มา เราก็ทัวร์ เราก็ใช้พระเอกการจับหัว ก็ ในส่วนที่เรา เรา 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 ปกติเลยก็ก็
อ่ะ คราวนี้งานช้างหน่อยนะครับ การเขียนฟังก์ชัน Upload Image โดยใช้ JavaScript จะค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะ <laughs> มันจะหนักแค่ไหนนะครับ ฟังก์ชัน Upload Image รับ Event เข้ามานะครับ รับมาจากตรงนี้ ถ้าสังเกตดูเราส่ง Event เข้าไปนะครับ ตอนส่งต้องใช้ชื่อนี้นะครับ เป็นคำเฉพาะ แต่ตอนรับเนี่ยอะไรก็ได้ อย่าใช้คำเฉพาะนะครับ คำว่าอะไรก็ได้คือต้องเป็นชื่ออื่นที่ไม่ใช่คำเฉพาะ กฎมันมีแค่นี้นะครับ ตอนส่งมาต้องเป็นคำเฉพาะ แต่ตอนประกาศฟังก์ชันเนี่ย พารามิเตอร์ต้องไม่ใช้คำเฉพาะ ผมก็เลยใช้ อี วี ที พยายามให้ความหมายมันใกล้เคียงกัน ทีนี้วิธีเขียนจะยากนิดนึง
มีโปรด้วยนะครับเป็นไปได้ก็คือว่าเขามีโปรด้วยนะครับ โดยที่
อ๋อถ่ายรูปเฉยๆนะครับ ก็เลยเปิดไฟ
เลยนะครับ สำหรับพวกเขานะครับเขาก็ได้เติบโตในเรียนรู้นะครับเติบโตไปที่
ตัวนี้คืออะไร ไฟล์ตัวนี้ก็คือ สิ่งที่เราเลือก เช่น browse มา แปด รูป สิบ รูป ยี่สิบ รูป หรือ browse ทั้งโฟลเดอร์นะครับ มันก็จะได้มาเป็น array มาเป็นไฟล์ตัวนี้ target dot files เติม s ด้วยนะครับ คราวนี้เราจะเริ่มมา loop เพื่อเอาไฟล์พวกนี้ใส่ในหน่วยความจำก่อน แล้วค่อยส่งไปเซิร์ฟเวอร์ทีเดียว เพราะว่าถ้าส่งทีละรูป อัพทีละรูป มันจะเกิด process หลายครั้ง ทำให้เซิร์ฟเวอร์ทำงานหนัก เราจะส่งไปชุดเดียวนะครับ
Target มี R ป่ะ
target อ๋อ ผมพิมพ์ผิดไปตัวนึง โอเค ถูกต้องครับ ถ้าถูกมันจะเป็นสีส้มๆ
ที่เคยตอนนี้ตอนที่ก็อยู่ข้างทาง ที่ เรารอพระพุทธรูปที่พระพุทธรูปพระพุทธรูปเนี่ยที่เรา
อันนี้คือวิธีวนลูปนะครับ อ่านทั้งหมดที่อยู่ในไฟล์ ตัวแปรไฟล์ จะลูปอ่านทีละตัวทีละตัว เหมือน for each ใน พี เอช พี นะครับ
ดูว่าหรือมีอะไรดีดีดีไปยังไงตอนนี้ก็ให้สังเกตให้ไปเรื่อยนะครับเราให้ไปดูที่เรื่องของการให้ เราถึงแล้วเรา แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ
อ่ะก็ทำการ append ก็คือ เหมือนกับเอาไปใส่ array เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องเรียงต่อกันไปเรื่อยๆ ใส่ใน data ตัวนี้นะครับ มันก็จะทำการ เอาไฟล์ที่เราเลือกเนี่ยใส่เข้าไปใส่เข้าไปเรียงต่อกันไปเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะส่งไปครั้งเดียว ทำการส่งทีนี้
มีโอกาสดีก็ ร้อยห้าสิบห้านะครับที่ดอยบุญหลอด ดอยบุญหลอดเนี่ยก็คือ หนึ่งกิโลดอยบุญหลอดก็คือที่ที่ ที่ แล้วร้อยร้อยกิโลเมตรนะครับก็คือ ที่เราจะไปสู่ เราไปอยู่ในที่นี้ เกิดจากที่ก็เป็นการที่อยู่ที่ ทางภาคทางภาคที่เรา ร้อยสี่ ร้อยสี่พยาสี่นะครับ นะครับก็เป็นการเป็นพยาเป็น ซึ่งผู้เป็น ที่ ห้าล้านซึ่ง เราที่เราเองที่ทำให้ ที่ ที่เป็นตัวอย่างที่เป็น โดยที่เรา ที่เรา ที่ ที่เรา ต่างๆในบ้านเรา เช้ามาก็ต้อง เราตามที่ เราไปตั้ง เราก็ดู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  แล้วก็ นะครับ เราเป็น ขอขอขอ ขอ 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 ขอ
ปล่อยไว้เท่านี้ก่อนนะครับ มันจะแตกต่างมานิดนึงก็คือมีการเคลียร์ cache ไม่ให้ใช้ cache เพราะว่าเดี๋ยว browse รูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ฝั่ง client ก็จะอืดเข้าเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์คือไม่ใช้ cache ไม่ให้จำค่านะครับ browse ใหม่ก็ไม่ต้องไปจำของเดิม ไม่งั้นมันจะอยู่ใน temp
จะอยู่ที่เลยอยู่ที่เลยเป็นที่ ที่
เดี๋ยว stop วิดีโอก่อน